ระวังระวังระวัง
ติดตาม กรณีที่มีศพหญิงถูก ทำร้ายแล้วก็ ถูกฆ่าเสียชีวิตนะครับเมื่อปี 2556 ที่กลางดงนะครับ จากการสืบสวนติดตามมาโดยตลอดนะครับโดยความร่วมมือของ ทั้งตำรวจ สืบสวนภาค 3 แล้วก็ในส่วนของ ตำรวจกองปราบกอง 5 แล้วก็ในส่วนของ ตำรวจในพื้นที่เองตำรวจของสภ.กลางดงนะครับได้รวบรวม พยานหลักฐานแล้วก็ติดตาม ในเบื้องต้น จนทราบว่าผู้กระทำความผิดเนี่ย นายอนะครับตรงนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยในรายละเอียดเพิ่มเติมนี้เดี๋ยวให้ทาง พนักงานสอบสวนสอบ ตรงนี้เนี่ยทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านพลเอกจักรทิพย์ ชัยจินดาผบ.ตร.ได้ออกคำสั่งแต่งตั้งชุดพนักงานสอบสวนสืบสวนสอบสวนมีท่านฐานพลเนี่ยครับเป็นผู้ช่วยเป็นหัวหน้าในการควบคุมภาพ ในการสืบสวนสอบสวนแล้วก็มีพลตำรวจตรีธเนศสุนทรสุข แล้วก็ พันตำรวจเอกวีรพันธ์พันใจ อยู่ในทีมสืบสวนแล้วก็รวมทั้งกองปราบพันตำรวจเอกภูมินทร์ผู้พันม่วงนะครับในการที่จะช่วยกันดูแลตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของสืบสวนภาค 3แล้วก็ตำรวจสภ.กลางดงช่วยกันดู แล้วก็ในภาพรวมผมก็ช่วยกำกับดูแลในการดำเนินการตรงนี้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสำหรับในวันนี้ก็คือได้นำตัวผู้ต้องหามาเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ ผม
ก็จากการสืบสวนเนี่ยทีแรกยังหาตัวผู้ตายไม่พบนะครับจนกระทั่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ปี59เนี่ยฮะก็สามารถพิสูจน์ทราบได้จาก ลายนิ้วมือแฝงผู้ตายว่าผู้ตายเป็นใคร จากนั้นก็สืบสวนมาโดยตลอด โดยสืบสวนภาค 3เป็นตัวหลักนะครับ ทีนี้การสืบสวนเนี่ยผันเข้ามาถึงตัวผู้ต้องหานายจักริดหรืออ ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ที่ปทุมธานี ก็เป็นขาใหญ่อยู่ตรงนั้นนะฮะ ก็มีความกว้างขวางรู้จักกับ ราชการหลายหน่วยงาน ก็เลยเสนอให้ตร.นะครับท่านเฉลิมเกียรติเป็นหัวหน้า ตั้งชุดทีมสืบสวนสอบสวนขึ้นมากองปราบเข้ามาร่วมกอง5นะครับ จนกระทั่ง ขมวดขึ้นมาจนกระทั่งสามารถออกหมายจับนายอได้พฤติการก็คือ เป็นคนอารมณ์ร้ายนะครับแล้วก็ หากินโดยวิธี เอาเด็ก มาเลี้ยงไว้ แล้วก็ทำร้ายไปประกันชีวิต ที่นั่งทางขวาผมเนี่ย11บริษัทที่เขาประกันวงเงินประกันทั้งหมดเนี่ย17ล้านบาทนะครับ แล้วก็คนที่มาอาศัยอยู่ด้วยทั้งญาติพี่น้อง ตัวเองแล้วก็เด็กพวกนี้จะถูกทำร้ายแบบอำมหิต ครับเด็กก็ตาบอดก็ได้700,000ป้าตัวเองก็ตาบอดได้700,000นะฮะเด็กเนี่ยถูกจับถอนฟันหมดนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่เปิดเผยเพราะว่าเดี๋ยวเขายัง กำลังเยียวยาอยู่นะครับ พวกนี้เป็นพยานทั้งหมดนะก็สุดท้ายก็ รับสารภาพแล้วขณะที่เราเข้าเมื่อเช้าได้ใช้กองปราบชาร์จเขาจับ ตามหมายจับของศาลสีคิ้ว รับสารภาพแล้วว่าฆ่าจริงนะครับ ก็ ยอมรับว่าฆ่าแล้วเอาไปศพไปทิ้งผู้ตายก็เป็นแม่บ้านของตัวเองแต่ว่าขัดใจอะไรไม่ทราบแล้วก็แม่บ้านคนนี้ก็ถูกกระทำทารุณโหดร้ายมานานซี่โครงหักไหปลาร้าหักถูกเตะตลอด ก็ไม่มีการได้รับการรักษา สุดท้ายก็แม่บ้านเนี่ยโทรไปก่อนตายก็โทรไปบอกพี่น้องว่าให้มาช่วยด้วยแต่ก็ไม่รู้มาช่วยที่ไหน บริษัทก็ ไม่บอกว่าส่ง บริษัทจัดหางานไม่ยอมบอก จนทางเราเข้าไปสืบสวนตอนนี้ก็รับผล ก็คิดว่าสมบูรณ์ 100% ครับส่วนรายละเอียดในลึกๆเนี่ยคงไม่พูดมากกว่านี้เพราะว่าเป็นหลักฐานในการที่จะต้องดำเนินคดีกับเขาครับ
เขาทำแบบนี้มาประมาณกี่คนครับ
ที่เราได้ก็คือ รับเงินประกันไปก็ ป้าเขาเอง1คนนะฮะแล้วก็เด็กคนนี้ ชื่อเล่นในเบนซ์นะฮะ เบนซ์เนี่ยก็รู้เห็นในฟันถอนสด
ตอนนี้มีผู้เสียหายกี่รายคะเด็กที่โดน
ก็คนตายนะคนตายหนึ่งนะฮะฆ่าหนึ่งแล้วก็เด็กคนนี้ เดี๋ยวต้องดำเนินคดีที่ปทุมธานีนะครับโรงพัก คลอง 5ทำร้ายร่างกายสาหัส
วิธีการเอาประกันเนี่ยคนร้ายเนี่ยผู้ต้องสงสัยเนี่ยมีวิธีการยังไงในการไปเอาเงินประกันท่าน
ไม่ต้องวิธีอะไรมากเลยก็ประกันอุบัติเหตุไว้ แล้วก็ไปแจ้งว่าโดนน้ำยาล้างห้องน้ำมั่งตาบอดโดนโซดาไฟมั่งนะครับ มีหลายบริษัทที่ไม่ยอมจ่ายเพราะไม่เชื่อเพราะเด็กให้การมีพิรุธก็คือหวาดกลัวเขาก็ยังไม่ยอมจ่ายก็ฟ้องร้องกันอยู่แต่บางบริษัทก็จ่ายไปแล้วนะครับ
17 ล้าน
ถ้าจ่ายทั้งหมดเนี่ย17 ล้าน
หมายความว่าใช้เหยื่อที่เป็นเด็กอายุ10 กว่าขวบเนี่ย
ไอเด็กคนนี้เละทั้งตัวนะโดนทำร้ายทั้งซี่โครงหักทั้งถูกยิงด้วยปืนบีบีกันนะฮะมือพิการตาบอดถูกถอนฟันแล้วก็มีบาดแผลผ่าตัดหลายหลายแห่งโดนทำร้ายเยอะ
ตลอดระยะเวลากี่ปีที่ท่านพูดเนี่ย
ตั้งแต่ปี56เด็กคนนี้มาอยู่ตั้งแต่ก่อน56หน่อยนึง นะฮะเอามาจากเพื่อนเขาเอง ก็นายอเนี่ยพฤติการสำคัญก็คืออ้างตัวว่าเป็นผู้กองอยู่ปสนะครับเป็นตำรวจอยู่ปส คนในหมู่บ้านเนี่ยจะเรียกผู้กองตลอดแสดงตัวเป็นตำรวจตลอด แล้วก็พกพาอาวุธปืน มีปืนหลายกระบอก
แล้วตัวเขาประกอบอาชีพอะไรครับเนี่ย
ก็นี่ไงอาชีพแบบเนี้ย
17 ล้านครับ17
ที่อื่นไม่มี
ล้านคือการกระทำของ สองเหยื่อใช่ไหมครับ คือเป็นป้ากับเด็กชายคนนี้
เด็ก ป้าไม่ก็อาจจะบอกตามมา
คนตาย คนตายไปอยู่เขานาน
ก่อนฮะหลังฮะหลังฮะ คือคนตายป้าเนี่ยรับมาจากสำนักงานน่าจะประมาณปีหนึ่ง สำนักงานเราก็ไปสืบจากสำนักงานนะครับ56เนี่ยเอามา56
แต่ว่าอยู่เขาได้ไม่เท่าไหร่ ก็ตาย
ก็ตายแล้วก็พี่น้องเขาก็มาร้องเรียนแต่ว่า ไม่ทราบหายไปไหนตอนนั้น ยังพิสูจน์ตัวคนตายไม่ได้
เหตุผลที่ฆ่าป้า
คือป้าคนนี้โดนทารุณ ลักษณะศพที่ฆ่าก็กล้อนผมหมดเขากล้อนผมอยู่นานแล้วนะฮะแล้วก็บังคับตบตีอยู่เรื่อยเตะ แล้ววันนั้นที่ฆ่าก็ ตัดหัวนมด้วย
มีการละเมิดทางเพศอะไรด้วยหรือเปล่า
ก็ไม่จากที่สืบทราบนะฮะ ไม่มี
ตรงนี้แนวทางการสืบสวนทำไมถึง มาทราบว่าเป็นตัวเขาได้ครับ
ก็พอรู้ว่าคนตายเป็นใครก็ไล่ต่อไปไม่ยากนะ รู้ตัวคนตายก็ไล่ไปว่าไปทำงานที่ไหนสุดท้ายเราก็ไปเจอบริษัทที่ส่งเข้ามาที่บ้านในนี้ เพียงแต่ว่าการสืบสวนมันยากหน่อยเข้าถึงตัวเขายาก
ว่าเขารับอุปการะเด็กแค่คนเดียวใช่ไหมใน
เด็กคนเนี้ยเดิมอยู่กับพ่อเลี้ยงอ้างว่าเป็นพ่อเลี้ยงนะฮะที่ตลาดไทยไอ้เบนซ์เนี่ย
เบน
พ่อเลี้ยงที่ตลาดไทยก็เป็นเพื่อนกับนายอเนี่ย แล้ววันหนึ่งเด็กคนนี้ก็ไปลักเงินจะไปเล่นเกมไอ้นั่นก็จับมัดแล้วก็เรียกบอกเดี๋ยวเรียกผู้กองมารับไป ไอ้นี่ก็ไปใส่กุญแจมือมาแล้วก็ล่ามโซ่มาเอามาล่ามโซ่ไว้ที่บ้านตัวเอง เอามาล่ามโซ่ไว้หลายวันนะจนเชื่องอ่ะใครๆก็เชื่อว่าเป็นตำรวจชาวบ้านมาถามว่าทำไมไปล่ามโซ่เด็กมันก็บอกว่า ไอ้เด็กคนนี้ติดยาเอามาบำบัด แล้วก็ซ้อมตั้งแต่นั้นก็ซ้อมซ้อมมาตลอดจนกลัว สั่งอะไรต้องทำหมด
อยู่กับเขามากี่ปีได้ครับตัวเด็กเนี่ย
เด็กนี่มา56เด็กนี่มา56ครับจนกระทั่งเราช่วยมาวันก่อนเนี่ย
5-6ก็ไล่ๆกับแม่บ้านคนนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ทำประกันเด็กในกี่บริษัทครับ
ตอนนี้เท่าไหร่13บริษัทละ ที่มานี่เท่าไหร่11
13 บริษัท
เยอะ
21 กรมธรรม์
ใช้มีกรมธรรม์ทั้งหมด21กรมธรรม์
แล้วเขาเคยได้เงินไปแล้วกี่
ก็ล้านกว่าครับ
ประมาณ
จ่ายไปมั้ง
จ่ายไป570,000กับ601,000
570,000กับ601,000ที่โดนไปแล้วแล้วบริษัทก็ฟ้องอยู่
ล้านกว่าใช่
ประมาณ17 ล้าน
คือมูลเหตุและลักษณะเหมือนผู้ต้องสงสัยเนี่ยไม่ได้มีความโกรธแค้นหรือว่ามีอะไรกับเหยื่อทั้งสองคนเลยใช่ไหมลักษณะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจหรือว่าเป็นเรื่องของ
มันเป็นคนอารมณ์ร้ายก็เป็นเจ้าพ่ออยู่ที่นั่น ก็ชักปืนตบตีเขาประจำ ครับยามหมู่บ้านเนี่ยก็จะเล่าพฤติการให้ฟังว่าทุกคนกลัวหมดลงเป็นตำรวจ ก็ข่มขู่ก็ไปเรื่อยยิงปืนขึ้นฟ้าประจำ
การก่อเหตุครั้งนี้นอกจาก ผู้ต้องสงสัยแล้วมีผู้ร่วมกระบวนการไหมครับ
เขามีเพื่อนสนิทหลายคนนะฮะในการสืบสวนเราก็ เชื่อมโยงอยู่แต่คงไม่ได้ร่วมใน
อาชีพไม่ปรากฏใช่ไหมคะ
แล้วระบุที่ว่ามีการปล่อยเงินกู้ในพื้นที่ตรงนี้มีความชัดเจนไหมครับ
อะไรนะ
ปล่อยเงินกู้ด้วยนะ
ก็มีที่ตลาดไทยก็มีเพื่อนเขาอาชีพ
คนร้ายฆ่า เพื่อหวังเงินประกัน
มีผู้ต้องหาได้ไหมครับ
ไม่ควรถามมันเกี่ยวกับรูปคดีแต่ให้การรับสารภาพ ครับ
พ่อเลี้ยง
นะอ๋อโอเคนะ ดีนักเลงดี
ที่ทำไปสงสารเหยื่อไหมครับ
เขาถามว่าสงสารเด็กไหม
ทั้งเด็กทั้ง
เวลาผมโมโหผมไม่ค่อยรู้ตัวหรอกครับพี่
คือมันเป็นอารมณ์ของเราเวลาโมโหนะครับ
ครับ แต่ว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรผมก็ไม่เคยไปทำอะไร ใจ
เวลาถอนฟันใช้อะไรถอน ที่ถอนไม้ตี หรือว่ายังไงครับ
นะครับว่าใครรับผลประโยชน์ไปบ้างนะครับ
แต่ว่าการทำกรมธรรม์นี้ร่วมกันทำทั้งสองคนใช่ไหมครับ หรือว่า
กรมธรรม์
ที่ทำให้
ชื่อเดียวไหมใหญ่นี่ ต้องถามประกันในทางเรื่องอย่าเพิ่งถาม เพราะว่าเดี๋ยวในทางคดีเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ
ส่วนเบนซ์เนี่ยเราไปช่วยเหลือมาจากที่บ้านเลยวันนี้เลยใช่ไหมครับหรือว่าก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ฮะก่อนหน้านี้เขา ยินดีเข้ามาพบตำรวจแล้วก็
หนีมา
ให้การเราไปเอามาเรามีวิธีการนะครับ ได้พยานสำคัญมา
ครับ